สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะบีก็จะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับอาการป่วยของบีนะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะบีขออนุญาตนะ ไปทำอาหารเช้าให้แฟนบีก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับอาการป่วย ไปค่ะ ไปกัน สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำตามสัญญานะคะว่าจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับอาการป่วยเนาะเพราะว่าบีเองก็หายไปนานเลยเนาะบีก็ไม่ได้มาทำวิดีโอนะคะ แต่ตอนนี้นะบีอาการดีขึ้นแล้วบีก็ขอสัญญาว่าบีจะทำวิดีโอให้บ่อยขึ้นถี่ขึ้นนะคะ เพื่อที่เรานะจะได้พูดคุยกันนะคะ แล้วบีก็คิดถึงทุกๆคนด้วยเนาะโอเคนะ ก็นะคะ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวบีจะขออนุญาตนะคะ เล่าตั้งแต่ต้นเนาะ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าอาจจะมีพี่ๆบางคนนะที่เขาก็ ยังไงล่ะเขาก็ เพิ่งเข้ามาดูบีนะคะเขาก็ไม่รู้ว่า บีป่วยเป็นอะไรนะ แล้วก็มีความเป็นมายังไงนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เนาะบีก็จะเป็น EP แรกเลยเนาะแบบว่าเป็นการพูดคุยเนาะแล้วก็จะอธิบายเนาะแล้วก็จะมีเรื่องราวหลาย ๆ อย่างนะคะ มาเล่าให้ฟังเนาะ โอเคนะคะ ก็คือเมื่อย้อนไปนะคะ 7-8 ปีที่แล้วนะบีเคยป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ แล้วบีก็ได้ผ่าตัดนะคะ เอาเนื้อร้ายออกนะคะ ผ่าแบบสงวนเต้านะคะ เสร็จแล้วนะคะบีก็ให้คีโมนะคะ แล้วก็ผมบีก็ร่วงนะตอนนั้นนะคะณตอนนั้นนะบีก็เจอวิกฤตไปหนึ่งครั้งนะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ บีก็ได้ขึ้นมาทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ขึ้นมาทำงานที่ต่างประเทศตอนนั้นน่ะ ผมบีร่วงแล้วแต่ว่าผมบีกำลังขึ้นเนาะบีก็ใส่วิกแล้วบีก็มาทำงานนะตอนนั้นอ่ะบีก็สู้มากเลยนะตอนนั้นอ่ะก็หลังจากที่บีนะคะ ได้รักษาอยู่ที่ประเทศไทยเสร็จเนาะบีก็ขึ้นมาทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ระหว่างนั้นน่ะ เวลาบีกลับที่ประเทศไทยทุกปีนะบีก็จะไป ตรวจนะคะ เพราะว่าปีหนึ่งนะคะเขาก็จะให้เรากลับบ้านหนึ่งครั้งเนาะเราก็จะไปตรวจตลอดนะมันก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ 4-5 ปี ให้หลังนะคะบีก็ทำงานนะคะทำงานปกติแต่บีมีความรู้สึกว่าบีเจ็บ หัวไหล่นะคะ เจ็บสะบักนะคะ เจ็บตรงนี้เนาะเจ็บมากๆเลยเจ็บนะคะที่แรกมันก็เจ็บธรรมดา เจ็บไปเจ็บมาพอ อีกปี2ปีนะคะ มันก็เจ็บมากขึ้นเนาะเจ็บแล้วก็ปวดมากขึ้นเราก็ทรมานมากขึ้นใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะบีก็มาคำเจอนะคะ มีเนื้องอกตรงนี้เนาะมาขึ้นตรง ไหปลาร้านะคะ ก็มันแทงขึ้นมานะคะ มันแทงขึ้นมาจนเห็นได้ชัดเนาะ มันก็เลย พอมันแทงขึ้นมาใช่ไหมคะ เราก็ ช่วงก่อนที่มันจะแทงขึ้นมาก็คือบีน่ะไปคลำเจอ ตอนนั้นบีก็ไปเรียนภาษา บีก็คลำเจอ บีก็ว่า เอ๊ะทำไมมันแปลกๆ ฉันว่าฉันเจออะไรตรงนี้แบบเราคือเราปวดใช่ไหมคะ เราก็คลำไปทั่วเนาะคลำไปทั่วบีบจับอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมาเจอเอง แต่ณตอนนั้นอ่ะมันยังไม่ขึ้นมานะคะ มันยังไม่แทงขึ้นมา มันก็ยังอยู่ตรงส่วนมันอยู่ แต่พอประมาณ1ปี ประมาณ1ปีค่ะ มันก็แทงขึ้นมาจนเห็นได้ชัดนะคะ ตรงนี้มันก็จะดำปี๋เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเนื้องอกที่แทงกระดูกขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะ แฟนบีนะคะ ก็ให้บีนะมารักษาที่ประเทศออสเตรียนะคะ เดี๋ยวบีตอนนี้นะ เดี๋ยวบีจะเล่าเรื่องบีป่วยก่อน แล้วเดี๋ยวบีจะมาเล่าว่าบีมาอยู่ออสเตรียได้ยังไง บีเจอกับแฟนได้ยังไง มันก็เป็นเรื่องที่ตลกนะคะ แล้วบีมาทำงานยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับอาการป่วยก่อนเนาะ เพราะว่า ตอนนี้สุขภาพร่างกายเรามันไม่เหมือนเดิม มันไม่ปกติ คือผมเราไม่มีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้ใช่ไหม พอมันทะลุขึ้นมาแฟนบีก็เลยให้บีนะคะไปหาหมอนะคะ บีก็เลยไปเล่าอาการให้คุณหมอที่ออสเตรียนะคะ ฟังว่าเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วนะคะ บีเคยป่วยนะ บีเคยเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะ บีตัดเต้านมมาแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ญาติบีเขาก็เคยเป็นอะไรเงี้ย บีก็เล่านะคะ เล่าประวัติให้เขาฟังอย่างละเอียดนะคะ คุณหมอเขาก็เลยมีข้อตกลงว่า โอเค เธอเป็นมะเร็ง เขาก็เลยให้บีนะคะ ให้คีโมเนาะเขาบอกอาทิตย์หน้าวันที่9ให้เธอมาให้คีโมนะคะ เราก็ให้คีโมเหรอ อะไรอย่างเงี้ยแฟนก็บอกว่า แต่ว่าบีนะคะ เป็นคนที่ไปให้คีโมโดยที่บีไม่ได้ผ่าตัดเนาะเพราะว่าบางคนเขาก็จะเห็นว่าบางคนเขาต้องผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ของบีนะคะ ตรงนี้มันเป็นศูนย์รวมเส้นประสาทใช่ไหมคะ คุณหมอเขาก็เลยวินิจฉัยมาเขาก็เลยบอกว่าเขาจะไม่ผ่าตัดเนาะเขาก็จะให้คีโมเลย หลังจากนั้นนะคะ คุณหมอเขาก็ให้คีโมบีทั้งหมดนะ8เข็มนะคะ8เข็มเนาะบีก็ให้คีโมจนครบนะคะ8เข็ม3อาทิตย์นะบีจะไปหาคุณหมอทีหนึ่ง3อาทิตย์ไปหาคุณหมอทีหนึ่งนะคะ จนครบนะ แล้วก็การให้คีโมของบีนะบีก็จะให้ทาง port นะคะบีก็จะผ่าตรงนี้เนาะผ่าตรงนี้นะบีดูได้ผ่าตรงนี้นะคะแล้วบีก็จะฝัง port ลงไปนะคะ ฝังเสร็จแล้วบีก็จะให้ port ทางแล้วบีก็จะให้ยาทาง port เนาะแล้วก็ให้คีโมทั้งหมดนะคะ8เข็มนะบีก็ให้คีโมครบนะคะ ทั้งหมดเลย8เข็ม อาการของคีโมนะ มันก็จะมีที่เราเห็นได้ชัดก็คือผมร่วงนะคะท้องเสีย แล้วก็ทานอาหารไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็เพลียปวดเมื่อยนะคะ มันก็จะมีอยู่ในนี้แหละ แต่ว่า บีก็ผ่านตรงนั้นมาได้นะคะ ผ่านมาแล้วเนาะแต่ว่า ตอนนี้นะคะบีก็ยังไปให้ยาอยู่นะทุกคน บียังไปให้ยาอยู่นะคะ ก็คือ3 อาทิตย์บีก็ต้องไปหาคุณหมอหนึ่งครั้งนะ ไปให้ยานะคะ ไปให้ยานะ ไปให้ตรงปอดนะ ก็คือแต่ว่าคีโมนะหมดไปแล้ว คือบีไม่ได้ให้แล้ว แต่อันนี้ก็คือยาต่อเนื่องนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ คุณหมอเขาก็จะพาเรานะไปเช็คร่างกาย ไปเช็คร่างกายนะคะว่า เออ ยังไงล่ะ ไปเช็คร่างกายว่า เออเรายังมีจุดอะไรขึ้นที่ร่างกายไหม มีเนื้องอกมีอะไรไหมนะคะ ประมาณ2 เดือนนะคะ เขาก็จะเอาเราไปเช็คประมาณหนึ่งครั้ง การที่บีไปให้ยาที่โรงพยาบาลนะ บีไม่ได้ไปนอนนะคะ บีไปเช้า เขาก็จะตรวจสุขภาพร่างกายบีแล้วก็เย็นบีก็กลับนะ แล้วก็แต่วันไหนนะคะ ที่เขาจะต้องตรวจใหญ่นะ ตรวจแบบว่าทั้งหมดทั้งร่างกาย บีจะต้องไปนอนที่โรงพยาบาลนะหนึ่งคืนนะ ก็นะคะ นี่แหละค่ะ อาการของบีก็จะเป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้นะ คีโมของบีนะคะ ให้ครบแล้วนะ แล้วบีก็ผมบีก็ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวบีจะนี่เลย <laughs> ตอนนี้ขึ้นแล้วนะทุกคน เพราะว่าเราให้ยาครบไปหมดแล้ว ตอนนี้ผมเรากำลังขึ้น ขึ้นหนาแล้ว ตอนขึ้นแรกๆอ่ะมันตลกมากเลยนะทุกคน มันเหมือนลูกนกที่เกิดใหม่อ่ะ <laughs> คอมเมนต์มาหน่อย <laughs> คอมเมนต์ให้เราหน่อย <laughs> นี่แหละค่ะ อาการป่วยของบีมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวบีขอถอดหมวกแล้วกัน <laughs> คอมเมนต์ให้บีหน่อยนะว่าเป็นยังไง <laughs> นี่แหละค่ะ ก็บีก็ให้ยาจนครบ เออให้คีโมจนครบ ตอนนี้ แต่ตอนนี้บีก็ยังไปให้ยาอยู่นะคะ แล้วก็อาการที่บีให้คีโมเสร็จแล้ว แต่ตอนนี้การที่บีไปให้ยามันก็จะมีผลข้างเคียงนะคะ บางทีมันก็จะเป็นแบบว่าปวดเมื่อยเหนื่อยเพลียเนาะ แล้วก็นี่แหละค่ะ ที่หายไปนี่ก็คือเวลาบีไปรับยานะคะ แล้วบีก็เลยเป็นโควิดด้วยนะคะ แล้วบีก็เอามาติดแฟน ก็เลยเป็นกันอยู่อย่างนี้นะคะสองคนก็เลยดูแลกันไปดูแลกันมาเนาะ ก็นี่แหละค่ะบีก็จะมาเล่าประสบการณ์ของบีให้ฟังเนาะว่าบีหายไปไหนนะบีทำอะไรนะคะ และแต่ว่าตอนนี้นะ อาการของบีนะดีขึ้นมากๆเลยนะ ก็เอาไว้ EP หน้านะคะ เดี๋ยวบีจะมาเล่าประสบการณ์ที่บีพบเจอมาเนาะบีมาอยู่ออสเตรียได้ไงนะคะบีเจอกับแฟนที่ไหนบีทำอะไรยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะสุขภาพร่างกายของบีนะก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะบีก็เลยมาทำคลิปวิดีโอนะ ให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ได้ดูกันเนาะแล้วก็ถ้าชอบคลิปของบีนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บีนะคะ ในการทำคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็มีอะไรนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะกำลังใจจากทุกคนนะคะที่ส่งมาให้บีด้วย วันนี้ก็ใช้เวลาไปเยอะแล้ว เดี๋ยว EP หน้านะคะ เดี๋ยวบีจะมาเล่าให้ฟังอีกนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ